อีกเรื่องหนึ่งที่เดือดร้อนเช่นเดียวกันครับเรื่องของไข่ไก่ตอนนี้ราคามันขึ้นแผงละหกบาทนะครับซึ่งขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วด้วย คราวนี้ครับคุณผู้ชมครับไปดูที่เบตงจังหวัดยะลากันหน่อยครับร้านขายไข่ไก่ครับบอกว่าไข่ไก่งวดนี้เดือนนี้ทางเครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่เนี่ยประกาศปรับขึ้นราคามาสองครั้งแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยขึ้นแบบคละแผงแผงละสิบบาท ล่าสุดต้องประกาศขึ้นอีกยี่สิบสตางค์ต่อฟองนะครับหรือว่าคละแผงเนี่ยแผงละอีกหกบาทครับรวมสองครั้งก็สิบหกบาทแล้วนะครับต้องรอการประกาศราคากลางจากเครือข่ายสหกรณ์ก่อนเท่านั้นนะครับถึงจะขึ้นได้แต่ว่าตอนนี้เต็มจ่อแล้ว โดยร้านไข่ดีช็อปครับมีการขายไข่ไก่กันราคาแบบนี้ครับขนาดจัมโบ้นะครับใหญ่พิเศษเนี่ยแผงละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับเบอร์ศูนย์ แผงละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเบอร์หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเบอร์สอง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อแผงสามสิบฟองนะครับเบอร์สาม หนึ่งร้อยสิบห้าและเบอร์สี่ หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ถ้าไข่ไก่ปรับเพิ่มขึ้นอีกแผงละหกบาท
ค่ะ
ก็แน่นอนครับบวกเข้าไปอีกหกบาทจากราคานี้นี่คือราคาปัจจุบันนะครับที่กำลังจะจ่อขึ้นอีกหกบาท
อืม
กระทบแน่นอนครับผู้บริโภคร้านค้าเขาบอกว่าจะตรึงราคานี้ไว้ก่อน แล้วก็ถ้าจะขึ้นเนี่ยก็จะขึ้นแผงละห้าบาทแม้ว่าราคาไข่มันจะขึ้นแผงละหกบาทก็ตาม
ค่ะ
ครับ
อืม
เพื่อ เขาเรียกว่าช่วยเหลือผู้บริโภคณตอนนี้นะครับ
ช่วยไว้ก่อน ช่วยไว้ก่อนช่วยให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เนี่ยนะคะนอกเหนือจากคนที่ได้รับผลกระทบเพราะว่าไข่ไก่ราคาแพงน้องหมาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะแต่คนที่เป็นเจ้าของน้องหมาสิคะอ่วมแล้วก็กระอักเลยค่ะตอนนี้ข้าวของราคาแพงมากกระทบไปถึงน้องหมาจริงๆนายมิลินวีระรัตนโรจน์ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์จำกัดเป็นผู้ค้าส่งค้าปลีกรายใหญ่ที่อุดรธานีบอกว่าตอนนี้ราคาอาหารสัตว์เลี้ยงบางยี่ห้อนะคะพวกเพชรดีกรีพวกอัลโป้เนี่ยยี่ห้อดังๆเนี่ยขยับขึ้นราคาเฉลี่ยเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วปรับราคามาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์กับมีนาคมที่ผ่านมาเพราะว่าต้นทุนมันสูงขึ้นค่ะ
ครับ
ขายราคาเดิมไม่ได้ต้องปรับขึ้นค่ะ
อืมอ่ะไปนิดเดียวสั้นๆครับ ราคาน้ำตาลทรายครับ ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่ง บาทนะครับ น้ำตาลทรายมิตรผลนะฮะ ซึ่งจะมีผลเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป ถึงแม้น้ำตาลที่บริโภคในประเทศนั้นถือเป็นสินค้าควบคุมราคาก็ตามนะครับ แต่หลังจากมีนโยบายลอยตัวราคาน้ำตาลทำให้ต้นทุนแล้วก็กลไกราคาสินค้า มีผลกระทบจากราคาน้ำตาลในตลาดโลกด้วยนะครับ สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะขยับขึ้น หนึ่ง บาทด้วยกัน
หลายอย่างขึ้นนะครับแต่ว่ายังมี
ค่ะ
รู้สึกดีอยู่บ้างคือน้ำปาล์มน้ำมันปาล์ม
อ๋อ
ปรับตัวลดลงในช่วงก่อนหน้านี้นะครับอ้าวก็ประคับประคองกันไปครับคุณผู้ชมครับ